เพียวมีคำตอบ สนับสนุนโดยเพียว สินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับ 1 เชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชเนี่ยก็มีหลายชนิดเลยนะคะ ทั้งไฟทอปธอรา ราดำ ราแป้ง ราสีชมพู แล้วจุลินทรีย์ชนิดดีเนี่ยสามารถที่จะยับยั้งเชื้อราได้ทุกชนิดเลยไหมคะคุณกุ้ง
ค่ะจุลินทรีย์ดีของเรานะคะ สามารถที่จะยับยั้งเชื้อราได้ทุกสายพันธุ์นะคะ ที่เป็นเชื้อราสาเหตุโรคพืชนะคะ รวมถึงยับยั้งตัวแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุโรคพืชด้วยเช่นกันค่ะ
โอ้โหได้หมดเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วเขาจะเข้าไปยับยั้งยังไงบ้างคะกระบวนการของเขา
กระบวนการในการยับยั้งนะคะ ก็คือเชื้อตัวเชื้อจุลินทรีย์เองเนี่ยมีความสามารถนะคะในการเพิ่มปริมาณได้อย่างรวดเร็ว ก็จะเข้าไปครอบครองพื้นที่บริเวณที่เชื้อราสาเหตุโรคพืช หรือเชื้อแบคทีเรียสาเหตุโรคพืชอาศัยอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็คือจะสร้างสารปฏิชีวนะนะคะ เข้ามาเพื่อที่จะย่อยทำลายโครงสร้างของเชื้อราโรคพืช แล้วก็เชื้อแบคทีเรียโรคพืชค่ะทำให้พืชของเราค่อยๆฟื้นฟูแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นด้วยค่ะ
โอ้โหเรียกได้ว่าทั้งเป็นการไปยึดพื้นที่ ทั้งเป็นการไปแย่งอาหารด้วย เก่งจริงๆเลยนะคะ เจ้าจุลินทรีย์ชนิดดีหลายสายพันธุ์เลย เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมมั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ คัดสรรจุลินทรีย์หลายสายพันธุ์ที่แข็งแรงมาปกป้องพืชของเราให้ห่างไกลจากเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชนั่นเองค่ะ เพียวมีคำตอบ